สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกทุกท่านค่ะวันนี้ก็มาพบกับจัยซังพารวยอีกเช่นเคยนะคะทุกคนวันนี้ใจจะพาทุกท่านมารับชมแนวทางนะคะ หุ้นฮั่งเส็งเช้าบ่ายนะคะทุกท่านวันที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะทุกท่านค่ะ ก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางนะคะคำเตือนค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำวิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดค่ะ เอฟ ซี ทุกๆท่านค่ะแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมาให้ทุกท่านได้รับชมนี้นะคะคือการเจาะเด่นแต่ละรอบเนาะพี่น้องก็คือสูตรวิ่งลูดแต่ละรอบนั่นเองนะคะถ้าพี่น้องบ่มักบ่ชอบให้รอดูเลขเด่นประจำวันเพื่อเป็นแนวทางได้ที่ท้ายคลิปนะคะทุกท่านสำหรับเลขเด่นประจำวันก็ มีเข้ามีหลุดนะคะแต่ว่า เอฟ ซี ทุกท่านสามารถใช้ได้ทั้งวันนะคะทุกรอบในแต่ละวันนะคะทุกท่านค่ะ วันที่สิบห้านะคะหุ้นฮั่งเส็งปิดนะคะทุกคนวันหยุดของประเทศ ฮ่องกงนะคะทุกคนทีนี้เรามาต่อวันที่สิบหกเลยนะคะทุกคนจะหาผลของวันที่สิบสี่ไม่เห็นพี่น้องกระดาษเจวิไซเนียบุค่ะ เรามาคำนวณวันที่สิบหกต่อเลยแล้วกันนะคะต้องขอโทษขออภัยนะคะทุกคน วันที่สิบหกนะคะเด่นรอบเช้าได้อยู่ที่ห้าและสี่นะคะ มาดูคู่ความน่าจะเป็นนะคะทุกท่าน ห้านะคะ ห้าเก้า ห้าศูนย์ ห้าแปด ห้าห้า ห้าหนึ่ง ห้าสี่ค่ะสี่นะคะ สี่แปด สี่เก้า สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สาม สี่สองค่ะ เด่นรอบบ่ายค่ะเด่นรอบบ่ายอยู่ที่เก้าและแปด มาดูคู่ความน่าจะเป็นค่ะเก้าสี่ เก้าศูนย์ เก้าห้า เก้าหนึ่ง เก้าเจ็ด เก้าสาม แปดนะคะแปดเก้า แปดห้า แปดศูนย์ แปดสี่ แปดหนึ่ง แปดเจ็ดนะคะทุกคนประมาณนี้ค่ะทุกคนทีนี้มาดูคู่ตัวเด่นค่ะ ห้าสี่เก้าแปด ห้าเก้า ห้าสี่ ห้าแปด สี่ค่ะสี่แปดสี่เก้า เก้ากับแปดรอบบ่ายเก้าสี่เก้าห้า แปดเก้าแปดห้าแปดสี่นะคะทุกท่านนี่คือ คู่ตัวเด่นระหว่างเด่นรอบเช้าและเด่นรอบบ่ายนะคะสามารถวิ่งเข้าวิ่งออกได้ทั้งรอบเช้าและรอบบ่ายนะคะทุกคนทีนี้ เรามาดูเออชอบคู่ไหนอย่าลืมไปกลับด้วยทุกคู่นะคะทีนี้เรามาดูเลขเด่นประจำวันนะคะทุกคนจะจะจับคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันให้ เอฟ ซี ดูนะคะเผื่อชอบเนาะพี่น้อง สำหรับเลขเด่นประจำวันนี้ใช้ได้ทุกรอบในแต่ละวันนะคะทุกคนใช้ได้ทั้งวันนะคะเลขเด่นประจำวันพฤหัสบดีอยู่ที่เลขห้าและเลขศูนย์เบิ้ลประจำวันคือเบิ้ลห้าห้าค่ะทุกคน สำหรับห้ากับศูนย์นี้ใช้ได้ทั้งวันเรามาดูนะคะเด่นรอบเช้าห้ากับสี่เด่นประจำวันห้ากับศูนย์เป็น ห้าห้าห้าศูนย์นะคะติดเลขเด่นประจำวันเลขเบิ้ลประจำวันนะคะสี่ค่ะสี่ห้าสี่ศูนย์ติดคู่ตัวเด่นสี่ห้าห้าสี่นะคะ เก้ากับแปดรอบบ่ายและเลขเด่นประจำวันห้ากับศูนย์เป็นเก้าห้าเก้าศูนย์ติดคู่ตัวเด่นเก้าห้าห้าเก้าค่ะแปดค่ะแปดห้าแปดศูนย์ติดคู่ตัวเด่นแปดห้าห้าแปดนะคะทุกท่านสำหรับ คู่ที่ไม่ใช่คู่ตัวเด่นที่ใจวางไว้ให้ก็แล้วแต่ เอฟ ซี ทุกท่านจะชอบนะคะพี่น้องคะ ใจหาความน่าจะเป็นไว้ให้แล้วนะคะชอบก็ตามได้เลยนะคะไม่ชอบก็เลื่อนผ่านเนาะค่ะเนาะสถิติก็มีเข้ามีหลุดทุกวันนะคะค่ะสำหรับแนวทางหุ้นฮั่งเส็งเช้าบ่ายวันที่สิบหกพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะคะ ใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้นะคะทุกคนขอขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์นะคะทุกท่านค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสุขๆมันๆสุขสุขคนเด้อพี่น้อง สวัสดีค่ะ